มาเลยมาเลย
โอ้ยโอ้ยเลอะเทอะม่อมแม่มเลยสิ มีเรื่องอีหยังกัน
หนูมาแจ้งความค่ะ ไอ้หมอเนี่ยลวนลามจะข่มขืนหนูค่ะ
โอ้ย หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดีเฮ้ยพฤติกรรมคือสวนทางกับหน้าตาแท้ เราต่อไปหนู
เมื่อคืนค่ะ หนูไปเที่ยวผับคนเดียว หนูไปเจอนายคนนี้ คุยกันถูกคอค่ะ หนูก็กินเหล้าไปเยอะมาก
เป็นยังไง
แล้วเขาก็อาสาพาหนูไปส่งที่บ้านค่ะ
เอ้ยมันก็ดีแล้วมีคนไปส่งบ้านนั่น แล้วมีอย่างกัน
มีค่ะ ไม่มีหนูจะมาแจ้งความหาพระแสงอะไร
เราต่อ
ระหว่างทางค่ะที่เขาพาหนูกลับบ้าน หนูก็รู้สึกสลึมสลือ หนูสงสัยว่าหนูโดนวางยาค่ะ
อ๋อเดี๋ยว ว่างยาหรือม่อมยา
วางยาค่ะ
ว่างยาเนี่ยคือหมาม่อมยาเนี่ยคือคน
อ๋อมอมค่ะ
เราต่อ
แต่หนูก็ฝืนตัวเองนะคะไม่ให้หลับ พอมาถึงครึ่งทางเขาก็จอดรถค่ะ แต่ในระหว่างทางเขาถามมาตลอดเลยค่ะเอาถุงไหมใส่ถุงไหม จะได้ไม่เลอะ
โอ้ย เลวบัดซบ แบบนี้ ติดคุกหัวโตแน่ๆเลย หนูจ๋าเราต่อ
หลังจากนั้นเขาก็เอามือมาลูบตะขอเสื้อในหนูค่ะ หนูก็คิดว่าหนูโดนลวนลามแน่ๆหนูเลยตัดสินใจเปิดประตูรถ แต่ หนูยังไม่ทันได้ลงจากรถเลยค่ะ
มันกระลากหนูเข้าไปข่มขืนในรถ
เขาถีบหนูค่ะ
ถีบ
ค่ะเขาถีบหนูหัวทิ่มไปเลยค่ะ
โหดเหี้ยมทารุณ เร็วเร็วเร็วมาก ถีบแม้กระทั่งผู้หญิงที่บ่มีทางสู้มึงคือเร็วเร็วมึงโดนหลายกระทงแน่ๆ
โอ้ยคุณตำรวจจะให้ถีบได้ยังไงคะ เล่นเมาส์ขนาดนั้นดิฉันก็แค่ถามว่าเอาถุงบอใส่ถุงบอมันก็ว่าเอาเล่นฮาใส่รถเลอะเทอะเปื้อนเต็มไปเบิด นางชนี สร้างแบบไป
สร้างแล้วจ้า
แล้วคุณตำรวจล่ะคะเสี่ยวจังไหนคะ
ใจเย็นเดี๋ยวก่อน
คุณตำรวจ สิซอยล่างอัดฉีดให้ดิฉันกระโปรงหน้าว่าเอานะจ๊ะเอาแต่กระโปรงหลัง
ว้ายหลังกระโปรงหลังบ่เอาใจเย็นๆหนู ตกลงหนูจะแจ้งความเอาผิดเขาบอก
ไม่เอาค่ะ
อ้าวเดี๋ยวหนู
บอ
คดีนี้ บ่รับแจ้งความ ถือว่าเป็นโมฆะ
คุณตำรวจน่ารักจังเลยอ่ะ มาแจ้งความเอาผิดพอ มีเมียละไปจ้า
สำหรับคนที่ใส่ใจตัวเองฟังให้ดีนะครับ
เครื่องดื่มพืชผักซอฟหอมดี
เพียงแค่15 บาท
เพียงแค่15 บาท
เพียงแค่15 บาทเท่านั้นครับหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้ๆบ้านคุณนะครับ